ว่าไง
งั้นถ้าไม่ตั้งใจไม่รอ ต้องทำยังไงเจ้าค่ะ ถึงที่สุดจะทำยังไงเจ้าค่ะ
เงียบสงบจบที่ใจ ในปัจจุบัน
มันเกิดขึ้นเองมันก็ไปมันตรงนั้นเลยอย่างนี้เหรอเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องรอมันมา ตั้งใจก็ไม่เกิดหรอกเพราะมันก็คือเราไปตั้งใจใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้มีอีกคำถามหนึ่งแต่หนูกลัวมันจะยาว
ยาวได้
พอดีฟังหลวงตาพูดเรื่องที่หลวงตาเพียรพิจารณาความตายอยู่2 เดือนครึ่งอะไรคือพิจารณาความตายเจ้าคะพิจารณาว่าเป็นยังไงเจ้าคะ เพราะว่าไม่ได้บอกละเอียด
แต่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับเรามองเห็นคนอื่นตายแล้วเราก็ไม่ปลงปล่อยวาง ก็คือเห็นตัวเรานี่แน่ตัวที่พูดมาอยู่นี่เนี่ย ตัวที่พูดมาอยู่เนี่ยมันเน่าเปื่อยผุพังสลายคือเรานึกถึงว่าไอ้ตัวเราที่พูดใหม่อ่ะข้างหน้ามันถ้าตายแล้วมันจะมีสภาพเป็นยังไง แต่เอามานึก ที่เราจะเกิดขึ้นจริงในข้างหน้าว่าเราตายแล้วจะมีสภาพเขาเอาผ้ามาคลุมเราแล้วก็เอาน้ำมาลดมือเราออกมาจากผ้าแล้ว เราก็เอาผ้าขาวมาคลุมแล้วเอามือออกมาจากผ้าให้เขารดน้ำศพแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่โลงตั้งสวด3 วัน 5 วัน 7 วันแล้วก็เปิดโลงให้ญาติพี่น้องดูเน่าตัวเราก็เน่าเนี่ยเห็นตัวเราเรานึกถึงตัวเราในอนาคตที่แต่มานึกในปัจจุบัน แล้วก็เน่าเสร็จเขาก็ไปใส่เตาเผา เตาเผาโชว์เราก็ถูกไฟเผาไหม้ ไป แล้วสุดท้ายเหลือแต่ขี้เถ้าธุลีเป็นขี้เถ้ากระดูก เหลือแต่ขี้เถ้ากระดูก แล้วขี้เถ้ากระดูกเขาก็เอาใส่ มาปั้นเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆทำเป็นสมมติเป็นตัวเราแล้วก็สุดท้ายก็ไม่เหลือตัวเรา แล้วเขาก็เอาไปลอยน้ำทิ้งเรียกว่าลอยอังคาร แล้วก็ ดิน พวกกระดูกพวกอะไรมันก็จมหายจมไปในน้ำกลับคืนสู่ดินเป็นทรายเป็นอะไรใต้น้ำไป แล้วเขาก็สูบทรายเอาไป สร้างบ้านเอาไปถมถนนพืชพันธุ์อะไรก็ ไปขึ้นมาปลูกขึ้นมา แล้วก็สัตว์ทั้งหลายก็ไปกินเราก็ไปกินเนื้อสัตว์ไปกินผลไม้ไอ้ธาตุดินก็กลับไปในร่าง ของสัตว์อื่นๆต่อไปไอ้ธาตุดินที่เคยอยู่ในร่างเราก็สุดท้ายก็ไปอยู่ในร่างของคนอื่น ธาตุน้ำในร่างกายแล้วน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะพอมันหายไปแล้วมันระเหยไปแล้วก็ไปเป็นฝนเป็นอะไรก็ตกลงมาสัตว์อื่นคนอื่นกินไปก็อยู่ในร่างคนอื่นธาตุลมหายใจเราตายแล้วมันก็ออกไปคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนอะไรออกไปแล้วคนอื่นก็ไปหายใจต่อเอาไปใช้ต่อ ธาตุไฟความร้อนความอุ่นคนอื่นก็สัตว์อื่นก็ไปใช้ต่อ อากาศเป็นความว่าง ก็ไปอยู่รวมกันเป็นอากาศหมดแล้วก็ธาตุรู้ซึ่งเป็นชาติที่รู้รวมกันอยู่ในความว่างเป็นหนึ่งเดียวกัน สำหรับถ้าผู้สิ้นยึดแล้วแต่ถ้ายังผู้ยังไม่สิ้นยึดมัน ก็ยังเหลือตัวตนที่ยึดออกจากร่างไปรับผลของกรรม ก็แค่นี้ธรรมชาติก็แค่นี้พิจารณาเห็นผลอย่างเงี้ยก็ถ้ามีตัวตนที่ยึดอยู่ก็ต้องไปรับผลของกรรมมีตัวตนมาจากร่างแต่ทั้งที่ตัวตนจริงๆไม่มีมันจะมีต่อเมื่อไปหลงยึด เมื่อธรรมชาติตัวตนของผู้ไปยึดไม่มีแต่เรายังหลงว่ามีตัวตน ไปยึดตัวเราแล้วก็เอาตัวเราไปยึดผู้อื่นมันก็จะต้องมีตัวเรากระเด็นออกจากร่างไปรับผลของกรรมให้เขาลากเอาไป
ก็ไปเป็นอย่างอื่นไปเป็นเปรตไปเป็นมนุษย์คนใหม่
ใช่ก็เป็นอย่างอื่นต่อไปไปรับผลของกรรม ใช่
เจ้าค่ะ
สุดท้ายถ้าเราเข้าใจชัดเจนอย่างนี้ได้ใจก็ พิจารณาไปก็สิ้นยึดไป ใจมันรู้ความจริงแบบนี้ก็ มันไม่เห็นมีอะไรเป็นสาระแก่สารให้ยึดได้ยึดมั่นถือมั่นได้ มันก็ค่อยๆคลาย
แต่มันไม่ใช่เราไปทำเอาใช่ไหมเจ้าค่ะ
ฮะ
ที่เราไปพิจารณาหรือไปอะไรมันเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่เราแล้วไปทำเอาไปคิด
มันต้องเอาตัวเรานี่แน่เราต้องเชื่อมันคิดเอาสัญญาก่อนคิดเอาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นจริงมาเป็นปัจจุบัน
ก่อน
แล้วก็มันค่อยๆเห็นจริงค่อยๆเห็นจริงก็มันค่อยๆนะ ค่อยๆเห็นจริงไปตามนั้นจริงๆว่าที่สุดเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แง่ๆไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นนอกจากนี้ไปเราต้องเป็นอย่างนี้แง่ๆจนมันลงแก่ใจไม่มีการค้านแล้วเนี่ยมันก็ระเบิดอะไรบางอย่างออกไป ไม่เหลือตัวเลยว่างเป็นอากาศไปเลยแล้วก็เห็นจิตเกิดดับเกิดดับมันแสงหิ่งห้อยหรือเกิดดับมันฟ้าแลบในอากาศ แล้วมันก็โพล่งกันมาว่าจิตไม่มีตัวตนจิตไม่มีตัวตนจิตไม่มีตัวตนมันที่จิตมั่นถือมั่นจิตก็ระเบิดโลกธาตุไปทิ้งระเบิดอวิชชาไปทิ้ง มันก็จะไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนอีกต่อไปนั่นคือนิพพานเพราะว่าถ้าสิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนมันก็จะไม่มีตัวตนไปยึดถืออะไรเป็นทุกข์ภาษาสมมติเรียกว่านิพพานเพราะฉะนั้นนิพพานมันจึงไม่ใช่สภาวะอะไรที่มีตัวเราไปได้ไปเป็นอะไรหรอกไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปถึงนิพพานตัวเราไปได้นิพพานเหมือนกับเป็นเมืองนิพพานที่เป็นความว่างอะไรไม่ใช่คือความสิ้นหลงยึดถือเป็นตัวเป็นตน เป็นตัวเราของเราแค่นั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีตัวเราไปยึดถืออะไรเป็นทุกข์ความที่ไม่มีตัวเราไปยึดถือสิ่งใดเป็นทุกข์เลยไม่มีตัวเราทุกข์เขาเรียกว่านิพพาน นิพพานคือแปลว่าไม่มีผู้ทุกข์ไม่ทุกข์หรือนิพพานแปลว่าสงบดับ เย็น สันติ นิรันดร์ อมตะ
แล้วจิตเราล่ะเจ้าค่ะ
จิตเกิดดับจิตที่ไปเวียนว่ายตายเกิดก็ดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ
พิจารณาให้ดับไปเหมือนกับมองไปแล้วก็ดับไปเจ้าค่ะ
ดับความยึดมั่นถือมั่น ดับจิตที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดต้องเป็นจิตที่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอวิชชา ก็ดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ แต่ถ้ายังจิตที่เป็นยังยึดอยู่ยังเป็นจิตเราจิตของเราเป็นของของเรา มันก็จะต้องกระเด็นออกจากร่างไปรับผลของกรรม เมื่อขันธ์ห้าดับ
มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเขาเคยพิจารณาเรื่องความตายเจ้าค่ะ แล้วพอพิจารณาแล้วเขาบอกว่าในกายเขากรีดร้องออกมาเลยว่าเขาไม่อยากตาย เหมือนมันกรีดออกมาเลยแต่หนู ยังไม่รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่า อาจจะเพราะว่าไม่เคยพิจารณาความตายอย่างจริงจังเดี๋ยวจะลองกลับไปพิจารณาดูเจ้าค่ะ
จ้ะแล้วได้ผลยังไงแล้วบอกด้วย
ในเรื่องความตาย ได้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อนุญาตให้ใช้ไลน์เข้ามาในไลน์ add ไลน์ส่วนตัวได้เพราะอยู่ไกล
แอดแล้วเจ้าค่ะ
add แล้วเหรอ add ให้แล้วเหรอ อะ
ใช่ถามตอบไหมเจ้าคะ
ส่วนตัว ไลน์อะไรนะ อ๋อเอาไลน์อะไรส่วน add ไลน์ส่วนตัวให้หน่อยดิ
ไล่ส่วนตัว
เอาไอแพดหมอ iPad อยู่ข้างหลัง อยู่ตรงไหนอยู่ที่โต๊ะข้างหลังอ่ะ
พิจารณาแล้วบอกผลใช่ไหมเจ้าคะ
รายงานผลของการพิจารณา
ว่าจะกรีดร้องเหมือนเพื่อนหรือเปล่า
ว่าหลงหรือไม่หลง
หลงรูปเหรอเจ้าคะ
หลงพิจารณาว่าเตลิดไปท่องเที่ยวไหนหรือเปล่าหรือว่าเห็นความจริงปล่อยวาง
เจ้าค่ะจริงๆหนูว่าบางคนอาจจะต้องพิจารณาแก่ก่อนเจ้าค่ะ
แล้วแต่ที่ลงแก่ใจ
คนไม่อยากแก่ เพราะหนูเกลียดความไม่สวย
บางคนก็มันก็ลงแก่ใจไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะลงแก่ใจอันไหน
เจ้าค่ะ
เพราะว่าบางคนก็ เพราะว่าบางคนเขาก็มันแล้วแต่แง่มุม บางคนเขาก็ตามพระไตรปิฎกก็ให้แง่มุมแบบนี้เหมือนกันคือว่าให้หลายแง่มุมเพราะว่ามันแล้วแต่จะถูกใจ เช่น บางคนเขาก็ถอดร่างกายออกทุกอวัยวะ ถอดไปจนกระทั่งเป็นเหมือนถอดอะไรรถเสียงกงรู้จักไหมถอดอะไรรถเสียงกงคือถอดจะไม่รู้ไม่เห็นสภาพเดิมเราเลย แล้วก็ถอดตัวเราไว้เนี่ยถอดตัวเราไปเรื่อยๆเนี่ยถอดแล้วก็ถอดผมไปแล้วก็ตัวเรากลายเป็นคนหัวโล้นถอดลูกตาไม่มีตาก็กลายเป็นหัวกะโหลกตาโบเงี้ย แล้วถอดไปเท่าไหร่แล้วก็เหลือตัวเราเป็นอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ถอดจนหมดถอดจนหมดเหมือนถอดอะไรแล้วเสียงโกงอ่ะ ในสุดจนถอดจนหมดอะไรแล้วเสียงโกงก็ถอดจนไม่เหลืออะไรเลย บางคนเห็นอย่างนี้เขาก็ปลงไปวางไปเลย เนี่ยมันคือพุทธเจ้าก็อนุญาตให้ใช้แบบนี้วิธีนี้หนึ่งอยู่ใน1 ใน 40กรรมฐานเรียกว่า พิจารณาอาการ32ที่เราสวดอยู่ตอนเช้าว่า อะไรอายังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละอุทธังปาทาตาลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสะมัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปแต่จับปริยันโตมีหนังยุ่มมือเป็นที่สุดรอบ อะไร ปูโลนานัปปกาสุจิโนมีของไม่สะอาด มีเนี่ยเป็นของสกปรกเนี่ยสุภกรรมฐานด้วยนะ เป็นของสกปรกต่างๆอย่างนี้แลเกสาผมทั้งหลายเนี่ย หนูก็ใจไม่ได้อาการ32เนี่ยที่สวดเนี่ย สวดแล้วก็แปลไปแล้วก็ถอดไปเรื่อยๆทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นนะ
เจ้าค่ะ เป็น
อันเนี้ย
หนึ่งกุศหนึ่งวิธี
หนึ่งอย่าง
แล้วก็ความตาย
หรือถ้าไม่ถนัดอันนี้พระเจ้าก็ ให้พิจารณาอสุภกรรมฐานเนี่ย ทั้งตัวเราและคนอื่นที่เราหลงรักมากเนี่ยคือหนังหุ้มขี้แผ่นเดียว เราเห็นความสวยความงามความหล่อแต่จริงอ่ะหนังเนี่ยมันหุ้มไว้ ข้างในเป็นขี้หมดเลย ถ้าเจาะรูไหนจากหนังออกมาเนี่ยเจาะรูตาก็มีขี้ตา ไหลออกมาเรารักเขามากเราก็เอาขี้ตาเขามากินไม่ได้ เจาะรูหูก็มีขี้หูเราก็เอาขี้หูเขามากินไม่ได้เจาะรูจมูกก็มีขี้มูกเราก็เอาขี้มูกเขามากินไม่ได้เรารักเขามากแต่เอาเขามากินไม่ได้เจาะรูปากก็มีขี้ฟันเจาะรูขุมขนก็มีขี้เหงื่อเจาะรูผมก็มีขี้รังแค เจาะรูทวารหนักทวารเราก็มีขี้ไหลออกมามันไอ้นี่เหม็นเหม็นยิ่งเหม็นหนักเลยเราจะไม่อยากแค่มีรูแค่นี้เราเจาะเอามีดเจาะหนังเราเพิ่มรูเดี๋ยวมีขี้ไหลมา ขี้ไหลมาทุกรูเพราะว่าหนังมันหุ้มขี้ไว้ข้างในไง มันปกปิดความจริงไว้หนังผืนเดียวปกปิดความจริงไว้ เนี่ยพระเจ้าก็เลยให้ลอกหนังออกให้เห็นความจริงข้างในว่าหนังผืนเดียวหุ้มขี้ไว้หนังแผ่นเดียวหุ้มขี้ไว้ข้างในเราเลยมองไม่เห็นความจริงเมื่อเราเปิดหนังออกภายในเห็นความจริงอย่างนี้เรื่อยๆสุดท้ายเราก็นี่คือนี่อสุภกรรมฐาน ความหลงยึดมั่นถือมั่นเขาเนี่ยในความสวยความหล่อมันก็จืดจางลงไปเรื่อยๆจนสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นนี่ก็อีกหนึ่ง อย่าง
อันนี้โดยเฉพาะกับคนรักสวยรักงามไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่จะชิดเราบอก <laughs> รักสวยรักงาม
คือหนูกำลังคิดถึง moment ว่าถ้าเราประทินผิวทาครีม moment นั้นเราจะนึกได้ไหมเจ้าคะหรือถ้านึกได้มันจะเลิกประทินไปเลย
ก็ไม่เป็นไรเรา
ก็ประทินไปเพื่อรักษา
ก็โปะให้เยอะๆแต่อุจจาระมาเราก็เอามือป้ายมาดมบ่อยๆ เราก็จะรู้ว่าเรา
มันไม่
ประทินผิวพองขนาดไหนอุจจาระออกมามันจะหอมเหมือนที่เราประทินผิวนะ
เจ้าค่ะ มันจะเหี่ยวไปใช่ไหมเจ้าค่ะ
มันก็ค่อยๆค่อยๆปลงไปวางไปนี่อีกอย่างหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่งของหลวงตาเนี่ยสองอย่างเนี่ยคุณตาก็ทำอยู่นะ สองอย่างเนี้ยก็ทำอยู่แต่อย่างที่ลงใจหลวงตาคือความตายเน่าเปื่อยผุพัง อย่างที่หลวงตาบอกไปเนี่ยอันนั้นเนี่ยมรณานุสติเนี่ย ตัวเราตายเราไปเทียบกับคนอื่นนะที่ก็ตายแล้วแล้วตัวเราก็ต้องตายก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยตายแล้วก็ ไอ้ต้องเย็นชืดตัวเย็นชืดแล้วก็ ไอ้ก่อนจะตายก็ไปอยู่ห้อง ICU ทรมานแสนสาหัสพอตายเสร็จก็ไปอยู่ห้องดับจิตแล้วออกจากห้องดับจิตมันก็ตัวเย็นชืดแล้วต้องไปดัดแข้งดัดขาดัดมือเอาออกมาจากผ้าให้เขารดน้ำไม่ได้ พอรดน้ำเสร็จแล้วก็ไป เอาไปใส่โลง ใส่โลงแล้ว3 วันสวดวันมาหน้าวัน7 วันก็เน่าพอเปิดโลงมาก็เขียวเหม็นเน่า มันก็อืดแล้ว บางทีบางคนมันฉีดยาฟอร์มาลินไม่ดีนะ เน่าเหม็นเน่ามากเลยศพเหม็น
คิดเป็นหน้าเราเลยไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่นึกเป็นตัวเราเลยทั้งตัวเลย
อืม
แบบนั้นแล้วก็ไปมีตัวเราเนี่ยไปอยู่บนเมรุ แล้วก็มีพระมาชักผ้าบาสกุลเราเราก็ตายเป็นศพอยู่บนเมรุ แล้วก็ตัวเราก็ถูกใส่เตาเผา ไฟลุกโชนเนี่ย เราก็เห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบ แล้วก็เป็นขี้เถ้าก็ เห็นเป็นขี้เถ้าเรามาปั้นเป็นตัวตุ๊กตา เราตัวเล็กๆแล้วก็เอาใส่ห่อผ้าไปลอยน้ำทิ้ง ไปลอยอากาศลอยหายไปในธรรมชาติมาจากธรรมดีจากพื้นสู่ดินมาจากธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติ ไม่เหลือตัวไม่เหลือตนไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เราก็ซ้ำอย่างนี้เราก็เริ่มต้นพิจารณาใหม่ซ้ำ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  สุดท้ายใจเราที่หลงยึดมั่นถือมั่นใดๆในโลกมันค่อยๆคลาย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 พอสิ้นยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันระเบิดบางอย่างออกไป จากภายในใจเรา ตัวตนไม่มีหายไปเลย
วิธีนี้เร็วเร็วหลวงตาเหมือนกับว่าหลวงตาคิดว่าเร็วสุดสำหรับหลวงตาใช่ไหมเจ้าคะ
มันบางคนอาจ
หนู
มันวิธีนี้มันเร็วสำหรับตาแต่คนอื่นก็ใช้วิธีนี้อาจจะไม่เร็วสำหรับเขาแล้วแต่คนนะ แต่มันใน1 ใน 40กรรมฐานมันก็ได้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะมี40กรรมฐานนะที่พระเจ้าให้ไว้ เพราะฉะนั้นหลวงตา มันถนัดกับไอ้มรณานุสติชอบ แล้วมันพิจารณาแล้วใจมันปลงไปวางปลงไปวางมันเป็นความจริงไม่ใช่ว่าเราไปมโนว่าเราไม่มีตัวตนเราไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยหลวงตามันไม่ปลงไปวาง คือเห็นไม่มีตัวตนจากใจจริงๆมันเน่าเปื่อยผุพังสลายไม่เหลือตัวละตนอันนี้มันปลงไปวางวาบวาบวาบไปเลยเพราะว่าคนที่เรารักก็ค่อยๆตายจากไปแล้วหลายคน มันก็คือความจริงอยู่แล้ว แล้วทุกทีหลวงตา มองบ้านที่คนเคยอยู่เยอะๆมากมาย แล้ว ผ่านบ้านหลังนั้นเราเห็นมันไม่มีใครอยู่แล้ว เคยอยู่บ้านหลังนั้นหลวงตาก็เคยอยู่บ้านหลังนั้นมา แล้วบ้านหลังนั้นป่านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วมันกลายเป็นบ้านร้างไอ้ตรงนี้มันจะสะเทือนก็มาเลยเจื้อไอ้ใจที่มันยึดมันจะคลายไปเลย เมื่อไหร่ที่เห็นบ้านที่เราเคยอยู่หรือบ้านหลังอื่นนะ ที่มีคนอยู่เคยอยู่เยอะๆที่เรารู้จัก เราผ่านไปบัดนี้บ้านหลังนั้นมันร้างแล้ว มันไม่มีคนอยู่แล้ว คนในบ้านนั้นที่เรารู้จักหลายคนมันได้ตายไปหมดแล้วใบหน้าเราที่เราเคยเห็นเขารู้จักเขาเคยคุยเขาเนี่ยมันหายไปแล้ว หายไปแล้วดับหายไปจากโลกแล้ว ทีละคนทีละคนทีละคนใจเขาเลยก็เลยปล่อยวางปลงปล่อยวางว่า ไม่ช้าเราก็ต้องเป็นเช่นเนี้ย แล้วก็ลูกเมียเราก็ต้องเป็นเช่นเนี้ย ลูกผัวเราก็ต้องเป็นเช่นเนี้ยทุกคนก็ต้องเป็นเช่นเนี้ย ธรรมชาติช่างโหดร้ายนักพอลงเนี่ยใจมันลงขึ้นมาเองอะถ้ามันกระแทกขึ้นมาว่าธรรมชาติช่างโหดร้ายนักทำธรรมชาติทำไมช่างโหดร้ายนัก เกิดก็เพื่อตายมีก็เพื่อจากพบกันก็เพื่อพัดพราก ความพัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์ในโลก ธรรมชาติช่างโหดร้ายนักเมื่อเกิดแล้วก็ไม่พ้นความตายไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายความพัดพราก จากคนที่รักสิ่งที่รักอย่างแน่แท้ ไม่เกิดแน่ๆจึงไม่ต้องมาแก่มาเจ็บมาตายมาพัดพรากต่อไปแค่นั้นใจมันก็ ปลงปล่อยวางวาบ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 เลย มันก็แล้วแต่ว่าเราจะถูกกับอะไร ถูกกับจริตนิสัยยังไง แต่ถ้าเป็น ความตายเนี่ย ใน1 ใน 4กิริกฐานเนี่ยเรื่องความตายนี้พุทธเจ้าจะเน้นให้พระ ทุกองค์พิจารณาที่ให้พิจารณาทุกท่านถ้าใครเนี่ยไม่พิจารณาเนี่ยโดนว่าดูเลยว่าประมาทมาก ประมาทมาก เพราะเรื่องความตายนี่เป็นเรื่องจำเป็นที่จะทำให้ปลงปล่อยวางได้ วัชรีสุรีเล็กโอเคไหมเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเนาะ และอย่างหนึ่งหลวงตาว่าเนี่ยมัน อย่างเล็กเนี้ยหรือว่าอย่างใครที่หลวงตาชี้ให้ ถ้ามันเข้าถึงใจจริงๆอันนี้มันก็พ้นทุกข์ได้จริงๆคือมันมาจากความไม่มีอะไรแล้วสุดท้ายก็มีเรามีตัวเราขึ้นมามีของของเราอะไรขึ้นมาก็ลามไปเรื่อยตั้งแต่เริ่มมีตัวเรามีจิตของเราใจของเราแล้วก็เริ่มมีผัวมีเมียมีลูกมีหลานมีสมบัติอะไรก็เริ่มตามออกไปข้างนอกเรื่อยๆสุดท้ายมัน อ๋อแล้วมันก็มาจากความไม่มีนี่มาไม่มีอะไรแล้วก็มีเริ่มมีจิต เริ่มมีจิตเริ่มมีใจเริ่มมี ตัวยึดถือเป็นตัวเราแล้วก็เริ่มมีขันธ์จากเซนเดียวสองเซนสามเซนเป็นขันธ์ห้าขึ้นมา แล้วก็มี ผัวมีเมียมีลูกมีหลานมีสมบัติประฐานบ้านช่องเสร็จแล้วก็กลับคืนไปสู่ความไม่มี ตัวเราบ้านก็ล้าง ทุกอย่างสมบัติที่หามาทั้งหมดทั้งชีวิต ก็ดับไปหมด บางทีครอบครัวนั้นทั้งผัวทั้งเมียลูกที่รักกันมากก็หมดไปแล้วดับไปหมดแล้ว พัดพาจากกันไปหมดแล้ว สุดท้ายเราตัวเราที่เคยอยู่ในบ้านนั้นก็ดับไปไม่เหลือ กลายเป็นบ้านร้างไปแต่ละหลัง สุดท้ายจึงรู้ว่าสุดท้ายมันมาจากความไม่มีแล้วมันก็ตัวเราค่อยๆถอยกลับไปสุดท้ายถอยไปสู่ความไม่มีตัวเรา นี่คือจุดจบมันคือ ถอยไปสู่ความไม่มีตัวเรา เมื่อมันจบที่ใจอย่างนี้จริงๆมันก็จะสิ้นหลงยึดมั่นถือมั่นใดๆในโลกก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่มันเป็นแต่ผู้ยึดถือไม่มีมาเลยเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดดับเกิดเป็นธรรมดาย่อมดับไปเป็นธรรมดาเกิดดับในธรรมชาติไม่เกิดดับ ผู้ไปยึดถือสิ่งเกิดดับและผู้ไปแสวงหาประโยชน์จากความธรรมชาติที่ไม่เกิดดับไม่มีเพราะ ผู้ที่ยึดถือนั้นเป็นสิ่งเกิดดับ ผู้ยึดถือนั้นเป็นสิ่งเกิดดับเมื่อสิ้นผู้ยึดถือปุ๊บ มันก็พ้นทุกข์นิพพาน คือเมื่อไม่นิพพานหมายถึงว่าไม่มีตัวเราถึงนิพพานคือเมื่อไม่มีผู้ยึดมันก็ไม่มีผู้ทุกข์คำว่าไม่มีผู้ทุกข์เนี่ยภาษาสมมติเรียกว่านิพพาน นั้นนิพพานจึงไม่ใช่เป็นสภาวะที่เราไปได้ความว่างอะไร ไม่มีตัวเราไปได้เลย แต่ว่า ธรรมชาติทั้งสัจธรรมความจริงมีแค่นี้แต่ผู้ยึดไม่มี สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ เห็นความเกิดดับอยู่ในท่ามกลางความไม่เกิดไม่ดับ แล้วก็ รู้แจ้งแก่ใจว่าผู้ยึดถือไม่มี ไม่มีผู้ยึดถือเพียงแต่รู้ความจริงว่า มีแต่ธรรมชาติแค่นี้ผู้ยึดถือไม่มี ถ้าเห็นจริงๆด้วยใจไม่ใช่ด้วยความจำเอาคิดเอาแต่ มันเห็นจิตที่ท่านว่า ญาณคือความรู้จากใจอ่ะ เห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูปเนี่ยมันต้องตายรูปก็เห็นเหมือน ผ้าไปได้แล้ว
ผ้าลอย
ผ้าที่โยนเกิดดับเกิดดับไม่รู้หายไว้ตรงไหนนะ อุปกรณ์ช่วยสอน อุปกรณ์ช่วยสอนยังหายเลยไม่มี ไอ้สุดท้ายสิ่งที่เกิดดับยังไม่มีเลยคิดดูที่ผ้ายังหายไปหมดแล้ว
นี่ครับหลวงตา
นะสุดท้ายเห็นไหมเนี่ย สิ่งเกิดดับยังหาไม่เห็นเลยไม่มี เรายังไม่ตายก็ยังมีสิ่งเกิดดับอยู่เนี่ยสิ่งเกิดดับอยู่ในความไม่มีแต่ผู้ยึดถือไม่มีไงแล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดดับเหมือนผ้าเมื่อกี้เนี่ยไม่มีหรอกหาไม่มี สุดท้ายเหลือแต่ความไม่มีผ้าก็ยังไม่มีเลยแค่นั้นเนี่ย แค่นี้เอง แค่นี้เองจริงๆเหมือนกับเมื่อกี้ผ้าเนี่ย หาไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายที่ผ้าอุปกรณ์ช่วยสอนสิ่งเกิดดับ สุดท้ายแม้แต่สิ่งเกิดดับนี่ก็ ไม่มี เพราะสิ่งเกิดดับนี่คือชีวิต สิ้นยึดแล้วแต่ชีวิตยังเหลืออยู่ ก็ยังมีสิ่งเกิดดับอยู่ พอสิ้นชีวิตแล้ว แม้แต่สิ่งเกิดดับก็ไม่มี นี่คือความจริงสัจธรรมมีแค่นี้
ถ้ามันเห็นอย่างนี้แล้วอะไรที่เราไม่ชอบใจหรือคนที่เราไม่ชอบใจมันก็ไม่มีเราอยู่ใช่ไหมเจ้า
ใช่ก็ไม่มีตัวเราอยู่ไปยึดถือแล้วมันก็ไอ้สิ่งอย่างอื่นก็ไม่มีใครชอบใจใครไม่ชอบใจใครไม่มีชอบใจเราไม่ชอบใจเราอีกต่อไปแล้ว
ถ้าเห็นจริงๆมันก็จะ เพราะบางครั้งเราก็เกิดอารมณ์ไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจคำพูดไม่ชอบอะไร แต่ถ้าเราไปดับตรงไหนอะเจ้าคะมันถึงจะหายไปเลย
ก็คือไม่ชอบใจเรา ไม่ใช่ไม่ชอบใจเรามีแต่ชอบใจกับไม่ชอบใจ
เราไม่ชอบใจ แต่ไม่มีเรา
ใช่ ถูกต้อง
ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราเหรอก็น่าจะหลุดนะใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีเราแล้วใครจะทุกข์อ่ะ
เจ้าค่ะ
มีชอบใจมีไม่ชอบใจแต่ไม่มีชอบใจเราไม่ชอบใจเราไม่มีเราชอบใจไม่มีเราไม่ชอบใจมีแต่อาการที่เกิดเองดับเอง
มันปึ๊บขึ้นมา แล้วถ้าปล่อยมันไปเสร็จก็หายไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันก็เกิดเองดับเอง
หรือมันจะยึดมันกลับมาอีก
มันก็เกิดเองดับเองหายไปแล้วก็เกิดใหม่หายไปแล้วเกิดใหม่เพราะเป็นธรรมชาติที่ชีวิตต้องดำเนินไป
ใช่จ้ะ
มันต้องมีที่ถูกใจและไม่ถูกใจหรือชอบใจไม่ชอบใจ เพราะว่ามันเป็นเจตสิก กระทบตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะต้องมีถูกใจไม่ถูกใจ
เราต้องพยายามไม่ชอบใจไหมเจ้าค่ะเอ้ยไม่ใช่พยายามไม่
ถ้าไม่มีตัวตนแล้วจะมีไม่มีตัวตนที่ยึดถือเป็นตัวตนแล้วจะมีใครพยายามไม่ชอบใจ
อ่าฮะคือไม่ต้องไปพยายามแต่ดู
ไม่ใช่ไม่ต้องไปพยายามไม่มีตัวตน ของผู้ไปพยายามเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเกิดเองดับเอง
ไม่
ตามปัจจุบันขณะที่ตามความเป็นจริง
ซึ่งก็จะหายไม่ชอบใจไปเอง
ไม่มี มันจะชอบใจไม่ชอบใจก็ยังเป็นอยู่ แต่ไม่มีตัวตนของผู้ชอบใจไม่ชอบใจ ไม่งั้นพระอรหันต์จะโมโหได้
ตกลงโมโหได้ใช่ไหมเจ้าคะ
โมโหอยู่แล้วไปอยู่กับท่านหลายท่านโมโหจะได้ โมโหแต่ที่เขาเรียกโกรธโกรธแต่ความจริงๆบางทีโกรธเขาแปลว่าไปแค้นเคืองค้างคาป่วยเจ็บไปฆ่าพยาบาทคือท่านโกรธแต่ท่านไม่ได้แค้นเคืองจะเรียกว่าอะไรภาษาเรียกว่าโมโหหรือว่าโกรธ ถ้ากับ
เกิดโทสะ
เป็นโทสะขึ้นมา
โทสะลอยแล้วโทสะก็ดับ
เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปธรรมดาไม่ได้ติดไม่ยึดไม่ได้ค้างคาไม่ได้แค้นเคือง
ก็เกิด ถ้าไม่ไปยึดก็จบใช่ไหมเจ้าคะ
ทุกอย่างเนี่ยเหมือนผ้าผืนที่ ถ้าไม่มีใครเอื้อมมือไปรับไปยึดไว้มันเป็นไง
ก็ตกลงมา
ใช่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะคืออยากจะคลายตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนี่จริงๆไม่ได้มีคำถามแล้วนะเจ้าค่ะแต่ว่าตั้งใจว่าโหอุตส่าห์มาแล้วพอรู้ว่าถึงบ่าย 2 โมงก็อยากจะอยู่ต่อเลยบอกน้องไปกินข้าวก่อนให้หนูอยู่ฟังก่อน
กินทำอิ่มแล้ว
อิ่มมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สาธุ
ค่ะ
เอาวัชรีอันนี้ก่อนวัชรีสุรี ฮะยังมานี่ไม่เคยส่งกันบ้านเลย
นมัสการค่ะหลวงตาเมื่อวาน ที่สงสัยถามคุณหมอแล้ว ถามคุณหมอนิเวศแล้วคุณหมอนิเวศให้คำตอบมาแล้วค่ะว่า ขยันฟังธรรม ก็จริงแต่ว่า ขณะเดียวกันก็ขยันส่งออกด้วย ก็เลย ไม่เห็นสิ่งเกิดดับอะค่ะ ไม่เพียรที่จะเห็นสิ่งเกิดดับแล้วก็ เลยแบบ ไม่เห็นว่าเราไม่มีตัวตนนะ คำตอบคุณหมอก็ถูกต้องนะครับ
ก็ถูกต้องแล้ว แต่มันคือ พูดแค่ไม่มีอิทธิบาทสี่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะเราไม่มีอิทธิบาทสี่มันก็ได้ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆแต่เวลาตายก็อยู่กับพุทโธไว้ เวลาธาตุขันธ์จะแตกตายก็อยู่กับพุทโธพุทโธให้มันอย่างน้อยๆก็อาจจะได้ไปสวรรค์ ถ้าขณะจะตายแล้วจิตมัน อยู่กับพุทโธได้มันก็จะไม่หลุดไปอบาย เพราะแต่เราไม่ได้ปล่อยวางอะไรได้ยังไม่ได้สิ้นตัวตนไม่ได้สิ้นยึด เรายังยึดอยู่แต่ก็ขอให้ อย่างน้อยๆก็ตายก็ ไม่ให้มันไปเกาะเกี่ยวสิ่งที่ยึดให้มันมาอยู่พุทโธแทนได้แล้วก็เกาะพุทโธไว้ ถ้าเกาะพุทโธได้ขณะดับจิตเฮือกสุดท้ายก็อาจจะได้ไปสวรรค์ ได้ แต่ถ้าเราเกาะมาอยู่ก็ไปอบาย เพราะว่ามันยังไม่ได้ปล่อยวาง เราอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ก็ต้องให้พุทโธไว้นะ ว่า ทุกคนเนี่ยเวลามันเหลือน้อยแล้ว มันนับลมหายใจก็ได้อีกไม่นานแล้ว ก็ คนที่มันจะเข้าใจถึงธรรมชาติถึงที่สุดได้มันต้องมีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะต้องใจรักในนิพพานใจรักปรารถนาความพ้นทุกข์ใจรักมันจริงๆใจรักที่จะนิพพานให้ได้ เมื่อเรารักสิ่งใดเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดแต่ถ้าเราไม่ได้รักมันจริงๆเราก็ทำไปยังเสียไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผลอะไร เหมือนคนไม่ชอบวาดรูปแต่ถูกบังคับให้วาดรูป มันก็วาดรูปเอาดีไม่ได้ คนไม่ชอบเล่นดนตรีบังคับให้เล่นดนตรีมันก็เอาดีไม่ได้ คนไม่ชอบเล่นกีฬาบังคับให้เล่นกีฬามันก็ดีไม่ได้ คนไม่ชอบเรียนคณะบางทีก็โดนบังคับโดนพ่อแม่ปู่ย่าตายายโดนอะไรก็เห็นไปตามว่าถ้าเรียนคณะนี้จะรวยจะอะไรก็ไปตามเพื่อนไปอะไรเนี่ย พอเรียนเข้ามาเรียนในคณะในมหาวิทยาลัยคณะที่เด็กไม่ชอบพอทำงานจบแล้วก็ ไม่ชอบสิ่งที่คณะที่เรียนมา หลายคนเนี่ยไปเรียนคณะ ต่างๆมาแล้วสุดท้ายไม่ทำงานในคณะที่ตัวเองชอบ หลายคนเยอะแยะไปลูกศิษย์หลวงตาก็หลายคนคือเรียนมาแล้วไม่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะอะไรตัวเองก็ไม่รู้ตัวเองไม่ชอบ แล้วตัวเองก็ไปเรียนพวกก็ไม่ชอบผมว่าเสียเปล่าเสียเวลาไปตั้งหลายปี ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราก็ ใจรักอะไรมันก็จะทำสิ่งนั้นได้ดี เรารักในนิพพานก็ย่อมได้นิพพาน เรารักในการวาดรูปมันก็ต้องวาดรูปได้ดี เพราะเรารักมันเรารักในการเล่นกีฬาก็เล่นกีฬาได้ดีเรารัก ในทางเล่นดนตรีเราก็จะเล่นดนตรีได้ดี เรารักในอาชีพใด ขอให้เราเก่งจริงๆเรารักจริงๆเราก็สามารถทำอาชีพนั้นได้ดี ขอให้เราเก่งจริงๆเรารักมันจริงๆแม้เราไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเลย แต่เรารักจริงๆเราเก่งเราชอบมันจริงๆสุดท้ายเราก็ เก่งจริงๆในเรื่องนั้นถ้าเรารักในนิพพานก็ย่อมได้นิพพานเรารักจริงๆเรารักนิพพาน ยังไงเราก็ต้องนิพพานให้ได้ อย่างเงี้ยเรารักในนิพพานก็ย่อมได้นิพพานมันอยู่ที่เราไม่ได้รักจริง เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องพุทโธไว้นะ พุทโธไว้ แล้วก็ เราตอนที่หายใจไม่ออกก็พุทโธพุทโธไว้อย่าทิ้งพุทโธ ให้ดับข่าวพุทโธให้ได้แต่ถ้าเรา ละทิ้งพุทโธแล้วมันเป็นสิ่งที่ทางไปไม่แน่นอนนะเพราะว่า เราอายุมากกันแล้วมันเหลือเวลาพบกัน อาจจะได้พบกันเป็นครั้งสุดท้าย ในการพบกันแต่ละครั้งแล้วไม่ได้พบกันอีกก็ต้องจำคำเตือนไว้พุทโธไว้พุทโธไว้อย่างน้อยๆดับจิตสุดท้ายมันยังคาพุทโธอยู่